สวัสดีค่ะ ร้านลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลอง5นะคะ วันนี้แอดมินจะพามาอัปเดต ลำโพงเข้าใหม่ค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะคะ นี่เลย B&W B&W คู่นี้ค่ะ สวยไม่มีที่ติ ตัวงานจะเป็นงานไม้ออกสี เรียกอะไรนะคะ เหลืองๆทองๆอะค่ะ ดอกก็จะประมาณ6นิ้ว6นิ้ว มาดูด้านหลังกันค่ะ เป็นรุ่นอะไร นี่เลย CDM 7
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชมเลยค่ะ CDM 7นะคะ ความสูงก็จะประมาณ1เมตรนะคะ ได้ ตัวต่อไปก็จะเป็นยี่ห้อ อ่านว่าอะไรเนาะ นี่เลยค่ะ คีปไหม ตัวงานของเขาก็จะเป็น โทนออกสีดำนะคะ ความสูงก็จะประมาณสัก80เซนประมาณนี้ค่ะ ความสูง ประมาณ10เซน80เซน อันนี้ดอกของเขานะคะ คุณลูกค้าหาอะไรอยู่คะ
ก็ว่าจะมาดูแอมกับลำโพง
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวนะคะ
ไอตัวนี้แนบใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไอแอมข้างบนเนี่ย
ใช่ค่ะ ไปดูได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซับยามาฮ่าเข้าใหม่นะคะ ตัวนี้สภาพ 100% เลยค่ะ รุ่นต่อมาก็จะเป็น JBL นะคะ งานของเขาก็จะออกโทน ออกสีแดงๆ ความสูงก็จะประมาณ 90 เซนประมาณนี้ค่ะ
อันนี้คู่เท่าไหร่ครับ
8,500 ค่ะ
ถ้าเป็นตัวนี้ JBL
JBL คู่นี้มาใหม่เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้เฮียมาแนะนำให้ค่ะ พอดีมีลูกค้าเข้ามา ส่วน
สวัสดีครับ
อันนี้ก็จะเป็น B&W
คู่นี้เท่าไหร่จ้ะ
นะ
JBL 6 นิ้วใช่ไหมนี่คือ6 นิ้ว
ประมาณ
เท่าไหร่
เซตที่20,000
เป็นคู่นี้ อย่างนี้รู้สึกเป็น162
ไม่เดินครับ ก็เลยแต่ข้างนี้ไม่เป็นไรแต่ว่าข้างนี้พอ
ส่วนรุ่นต่างๆ B&W รุ่นต่างๆ นี่คือโทรมาสอบถามเฮียได้นะคะ ที่ 0897806126 ค่ะ
สภาพดี
ที่รถคุณซื้อของที่มาฝากขายได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้ใช่ไหม เนี่ยคิว5
ค่ะ ไม่หรอก
เครื่องเล่นเราก็จะเป็นแนทนะคะ แนทก็มีหลายคู่หลายตัวค่ะ ลองเข้ามาดู นะคะร้านเราอยู่ที่ลำลูกกาคลอง5นะคะ เลยบิ๊กซีมาประมาณ300 เมตรค่ะ
ที่พยายามตลอดปี
ถ้ามาไม่ถูกก็
รถ 7
โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ของเฮียเลยค่ะที่ 0897806126
มันมี5.1 7.1
แล้วอย่าลืมกดติดตาม ทางช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตของสินค้าที่จะเข้าใหม่แต่
ตัว Infinity มันไม่มีหน้ากาก
ละรอบค่ะ ลูกค้าของเราก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็มีไอ้พวกนี้อยู่ที่2,500อ๋อให้ตรงเนี้ย แล้วก็อันนั้น5,000เดี๋ยว
นี่แอดมินก็จะพาเดินดูสินค้าที่ยังมีอยู่นะคะ
เรื่อง
ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ
ทีนี้เลย
สนใจตัวไหนยี่ห้ออะไรโทรมาสอบถามนะคะ ร้านของเราจะเปิดทุกวันนะคะ 10 โมงถึง 6 โมงเย็น
เป็นการปฏิเสธ L5 นี่ก็ 4,500แล้วว่าไม่ได้มีเรื่องของนี้เท่าไหร่
แล้วยังไงคลิปหน้าแอดมินจะอัปเดตให้ลูกค้าดูอีกรอบนะคะ
เอาหนักรวบโลกข้างใน
ให้สินค้าเข้ามาอีกรอบแล้วแอดมินจะ
ไม่ได้
ลงคลิปให้ลูกค้าดูเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามร้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ